สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้ผมจะมาสอนวิธีการเพิ่มยอด follow หรือยอดผู้ติดตามของแพลตฟอร์ม TikTok นะครับอาจจะมีขั้นตอนอะไรบ้างเดี๋ยวมารับชมกันเลยเนาะอันดับแรกนะครับให้เราเข้าไปที่หน้า Google นะครับแล้วพิมพ์คำว่า kmm-th นะครับ แล้วเราก็เข้ามาที่เว็บแรกครับก็คือ kmm-th.com นะครับตรงนี้เนาะ ทีนี้ครับหลังจากที่เราเข้าไปที่หน้าเว็บไซต์นะครับสำหรับคนที่มีรหัสหรือว่ามี ID อยู่แล้วครับหรือว่าใครที่มีสมาชิกอยู่แล้วคุณผู้ชมก็สามารถที่จะเอารหัสมาใส่ตรงนี้ได้เลยนะครับเราก็กดลงชื่อเข้าใช้งานได้เลยเนาะแต่ว่าสำหรับใครที่ยังไม่มีสมาชิกก็เดี๋ยวให้เรามาสมัครสมาชิกกันก่อนนะครับเดี๋ยวเราเข้ามาตรงนี้นะครับก็คือสมัครสมาชิกตรงนี้เนาะ ตรงนี้ครับก็จะมีข้อมูลที่เราใส่นะครับเพื่อเป็นการสมัครสมาชิกนะครับตรงนี้ครับเราจะใส่ข้อมูลอะไรก็ได้เนาะไม่ว่าจะเป็นชื่อผู้ใช้อีเมลรหัสผ่านอะไรพวกนี้ก็สามารถที่จะใช้ข้อมูลอะไรก็ได้นะครับไม่ต้องใส่ข้อมูลจริงก็ได้เนาะแล้วก็อย่าลืมติ๊กคำว่าฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัติด้วยนะครับตรงนี้ก็จะมีมินิเกมให้เราเลือกตามหัวข้อที่เขามีอยู่เลยนะครับแล้วก็ให้เราติ๊กตรงนี้ด้วยเนาะติ๊กตรงนี้ด้วยครับแล้วก็กดสมัครสมาชิกด้านล่างนะครับแล้วก็กดลงชื่อเข้าใช้งานได้เลยเนาะ ทีนี้ครับหลังจากที่เรากดลงชื่อเข้าใช้งานครับทีนี้กลับมาที่หน้าเดิมนะครับเราก็เอารหัสที่เราสมัครสมาชิกเมื่อกี้นะครับมาใส่ตรงนี้ได้เลยเนาะแล้วก็กดลงชื่อเข้าใช้งานอีกครั้งหนึ่งนะครับ ทีนี้ครับหลังจากที่เรากดลงชื่อเข้าใช้งานครับทีนี้เข้าที่หน้าเมนูของเว็บไซต์นะครับด้านซ้ายมือครับจะมีเมนูเลือกใช้งานเยอะแยะมากมายตรงนี้เลยเนาะก็เดี๋ยวให้คุณผู้ชมทุกท่านนะครับมาที่เมนูคำสั่งซื้อใหม่ได้เลยเนาะแต่ว่าตอนนี้นะครับผมอยู่ที่เมนูคำสั่งซื้อใหม่อยู่แล้วนะครับสำหรับใครที่เข้าไปที่หน้าเมนูแรกหรือว่าเป็นเมนูคำสั่งซื้อใหม่นะครับเลื่อนมาดูด้านบนเนาะด้านบนนะครับจะมีแพลตฟอร์มเลือกเยอะแยะมากมายครับไม่ว่าจะเป็นแพลตฟอร์ม Facebook Instagram TikTok YouTube Twitter แล้วก็อื่นๆด้วยนะครับเดี๋ยวให้คุณผู้ชมทุกท่านครับเลือกแพลตฟอร์มที่เราต้องการจะปั๊มได้เลยเนาะแพลตฟอร์ม TikTok ก็อยู่ตรงนี้นะครับเลือกไปเลยเนาะ ทีนี้ครับหลังจากที่เลือกแพลตฟอร์มจากด้านบนแล้วนะครับเลื่อนมาดูตรงบนโปตรงนี้นะครับ ตรงนี้ครับก็จะมีหัวข้อเลือกเยอะแยะมากมายนะครับว่าตรงนี้จะเป็นหัวข้อไว้คุณผู้ชมทุกท่านเลือกใช้หรือว่าเลือกปั๊มได้เลยเนาะ สำหรับคนที่ถึงขั้นตอนนี้แล้วครับเดี๋ยวคุณผู้ชมทุกท่านทำตามผมได้เลยเนาะเดี๋ยวเรามาเลือกหัวข้อแรกก็เป็นหัวข้อบริการแนะนำรถเลยตรงนี้เลยนะครับทีนี้มาช่องต่อไปคือช่องบริการเนาะ ตรงช่องบริการครับจะมีหัวข้อหลายตัวบริการแล้วก็หลาย ขอไปครับเขาจะมีหลายหัวข้อบริการให้เลือกใช้งานครับแต่ละอันเขาจะมีข้อมูลรายละเอียดต่างๆกันไปแล้วก็มีเรทราคาที่แตกต่างกันไปนะครับเดี๋ยวให้คุณผู้ชมทุกท่านมาที่หัวข้อมาที่ด้านบนสุดนะครับจะมีคำว่าเพิ่มติดตามตรงนี้เนาะ ตรงนี้จะเป็นหัวข้อเพิ่มผู้ติดตามครับจะมีทั้งหมด2ตัวบริการครับแต่ละอันจะมีข้อมูลรายละเอียดแตกต่างกันไปเนาะอันนี้ผมบอกนะครับเดี๋ยวให้คุณผู้ชมทุกท่านเลือกตามผมเลยเนาะให้เราเลือกตรงนี้เลยนะครับ ทีนี้มาช่องต่อไปคือช่องคำอธิบายตรงนี้จะมีหมายเหตุบอกนะครับเห็นไหมว่าจะมีแบบ หมายเหตุบอกล่วงหน้าให้คุณผู้ชมได้รับทราบครับเผื่ออาจจะได้ไม่มีการเกิดข้อผิดพลาดในอนาคตนะครับอย่างเช่นเห็นไหมใส่ลิงก์ผิดอ่ะถ้าคุณผู้ชมนะครับใส่ลิงก์ผิดนะเขาทางเว็บไซต์จะไม่มีการคืนเงินทุกกรณีเลยเนาะเห็นไหมแล้วก็มีอย่างอื่นด้วยนะครับคุณผู้ชมก็แวะมาอ่านกันด้วยเนาะสำหรับตรงหมายเหตุนะครับทีนี้มาช่องต่อไปคือช่องลิงก์ครับสำหรับที่ถึงช่องลิงก์นะครับเดี๋ยวเรากลับมาที่หน้าโปรไฟล์ copy ลิงก์โปรไฟล์ที่อยู่ด้านบนตรงนี้นะครับเอามาใส่ตรงช่องลิงก์ได้เลยเนาะทีนี้มาช่องต่อไปคือช่องปริมาณครับตรงช่องปริมาณก็คือเป็นช่องให้ใส่ยอดจำนวนที่เราต้องการจะปั๊มนะครับจะมีขั้นต่ำบอกอยู่นะครับว่าขั้นต่ำมันปั๊มได้เท่าไหร่แล้วก็สูงสุดปั๊มได้เท่าไหร่เนาะเราก็ใส่ยอดไปเลยนะครับ ทีนี้มาช่องต่อไปคือช่องเวลาเฉลี่ยค่าบริการนะครับ2ช่องนี้แล้วก็ไม่ต้องใส่แล้วนะครับเพราะว่าเขาก็จะคำนวณมาให้เราแล้วเรียบร้อยเนาะทีนี้หลังจากที่เราใส่ข้อมูลครบแล้วนะครับแล้วกดสั่งเซฟด้านล่างตรงนี้ได้เลยนะครับ ทีนี้ครับหลังจากที่เรากดสั่งซื้อครับจะได้ข้อความที่เขียนมาว่าระบบได้รับคำสั่งซื้อของคุณแล้วนะครับ สำหรับคนที่ถึงขั้นตอนนี้ก็เดี๋ยวให้คุณผู้ชมทุกท่านครับรอสักครู่ในการดำเนินการเนาะก็เดี๋ยวระหว่างรอดำเนินการให้เราไปเมนูต่อไปด้วยกันก็คือมาที่เมนูประวัติการสั่งซื้อนะครับ เมนูประวัติการสั่งซื้อก็คือจะเป็นเมนูเอาไว้เช็คประวัติการสั่งซื้อของเราเนาะว่าเราซื้อของเข้าบริการถูกหรือเปล่าครับตรงนี้จะเป็นของเข้าบริการที่เราสั่งซื้อไว้นะครับคุณผู้ชมทุกท่านนะครับมาเช็คกันด้วยเนาะแล้วก็มาต่อไปก็คือช่องลิงก์ครับอย่างที่ผมบอกนะครับว่าถ้าคุณผู้ชมนะครับใส่ลิงก์ผิดนะทางเว็บไซต์จะไม่มีการคืนเงินทุกกรณีเนาะแล้วก็ไม่สามารถที่จะปั๊มยอดได้ด้วยนะครับคุณผู้ชมต้องเช็คด้วยเนาะว่ามันคือลิงก์ของเราหรือเปล่านะครับวิธีการเช็คแค่กดไปที่ลิงก์ตรงนี้ได้เลยนะครับจะลิงก์เข้าไปที่หน้าโปรไฟล์ของเราเนาะส่วนด้านขวาครับจะมีสถานะบอกนะครับว่าจะในเว็บไซต์กำลังดำเนินการที่ไหนเนาะก็คือตอนนี้ครับอยู่ในช่วงรอดำเนินการนะครับแต่ระหว่างรอดำเนินการให้เราไปเมนูต่อไปเลยด้วยกันก็คือมาที่เมนูเติมเงินเนาะ เมนูเติมเงินครับจะมี 5 ช่องทางให้เลือกใช้งานนะครับมีช่องทางแรกสแกน QR Code ช่องทางที่2โอนเงินและสลิปช่องทางที่3อังเปา wallet ช่องทางที่4คริปโตช่องทางที่5 Perfect Money นะครับส่วนด้านขวาจะมีประวัติการเติมเงินให้เราดูเนาะส่วนด้านบนเขาจะมีคำแนะนำให้เราดูด้วยนะครับส่วนด้านล่างสุดเขาจะมีให้ใส่ยอดจำนวนเงินที่เราต้องการเติมเงินเลยเนาะ โอเคครับทีนี้ครับก่อนที่เราจะไปต่อครับเดี๋ยวเรากลับไปที่หน้าโปรไฟล์ของเรานะครับเพื่อดูว่ายอด follow ของเราขึ้นหรือยังเนาะเดี๋ยวผมจะซูมให้ดูเนาะตอนนี้ครับตอนนี้มียอด follow อยู่ทั้งหมด 34 ยอด follow นะครับ อาจจะเรา refresh หน้าจอหนึ่งครั้งนะครับเพื่อดูยอด follow ของเราขึ้นหรือยัง ตอนนี้ครับยอด follow ของเราก็ขึ้นมานิดๆหน่อยๆนะครับตอนนี้จาก 3.9 ขึ้นมา 110 ยอด follow ครับแต่ว่ายอดน่าจะยังขึ้นไม่ครบนะครับเพราะว่ายอดที่เราใส่ไว้ก็คือ 100 นะครับโอเคครับเดี๋ยวผมจะตัดมาตอนที่ยอดขึ้นครบเลยแล้วกันนะครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเนาะ ตอนนี้ครับยอด follow ของเราก็ขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยครับตอนนี้ยอดที่ขึ้นมาก็คือ 183 ยอด follow เลยนะครับ โอเคครับสำหรับคนที่ปั๊มยอดขึ้นแล้วนะครับเดี๋ยวเรากลับมาที่หน้าเว็บไซต์อีกครั้งหนึ่งเนาะก่อนที่เราจากลากันไปนะครับผมจะมีเมนูมาแนะนำของคุณผู้ชมเนาะให้เรามาที่เมนูแนะนำเพื่อนตรงนี้เลยนะครับสำหรับใครที่ต้องการที่แบบจะเอาเว็บไซต์นี้แนะนำให้กับคนอื่นนะครับคุณผู้ชมมาดูลิงก์ตัวนี้เนาะถ้าคุณผู้ชมนะครับเอาลิงก์ตัวนี้นะครับแชร์ให้กับคนอื่นหรือว่าแนะนำให้กับคนอื่นนะครับคุณผู้ชมจะได้อัตราค่าแนะนำเนี่ย5%เลยนะครับเห็นไหมครับแนะนำคนอื่นเราก็ได้รายได้ด้วยเนาะตรงนี้ก็เหมือนเป็นการเปิดสร้างรายได้ให้กับคุณผู้ชมไปด้วยนะครับ5%นี้ก็ถือว่าได้เยอะมากๆเนาะส่วนด้านขวาครับจะมีข้อมูลรายละเอียดเพิ่มเติมบอกเนาะทีนี้เรากลับมาที่เมนูคำสั่งซื้อใหม่หรือว่าเป็นเมนูแรกเลยนะครับแล้วเริ่มมาทางขวามือบนจะมีคำว่าติดต่อแอดมินตรงนี้เนาะเมนูนี้จะเป็นเมนูไว้สำหรับติดต่อแอดมินโดยตรงนะครับถ้าคุณผู้ชมนะครับพบเจอปัญหาอะไรภายในเว็บไซต์นะครับก็สามารถที่จะใช้เมนูนี้เพื่อติดต่อแอดมินได้ตลอดเวลานะครับเขาก็จะเราใส่ ไม่ใช่ให้เราใส่ขออภัยด้วยครับไม่ว่าจะเป็นหัวข้อแบบว่าถ้าสมมติว่าคุณผู้ชมนะครับเติมเงินไม่เข้าหรือว่าซื้อบริการผิดหรือว่าใส่ลิงก์ผิดนะคุณผู้ชมก็มาติดต่อแอดมินได้นะครับเพื่อแก้ไขเนาะอาจจะมี2ช่องทางเพื่อติดต่อแอดมินครับมีช่องทางแรกเพื่อกดตัวช่วยเหลือนะครับแล้วช่องทางที่2เป็นการติดต่อทางไลน์เนาะ โอเคครับทีนี้เราไปเมนูต่อไปคือเป็นเมนูดาวน์โหลดแอปพลิเคชันนะครับ เมนูดาวน์โหลดแอปพลิเคชันนะครับก็จะติดต่อคุณผู้ชมสำหรับคนที่ใช้มือถือระบบทั้งระบบ Android และ iOS ด้วยนะครับก็สามารถที่จะกดปุ่มฟ้าเพื่อเป็นการดาวน์โหลดแอปพลิเคชันลงมือถือได้เลยนะครับถ้ามีแอปพลิเคชันนะครับก็จะสะดวกสบายต่อการใช้งานเนาะโอเคครับวันนี้นะครับผมจะมีข้อมูลมาบอกกับคุณผู้ชมแต่เพียงเท่านี้นะครับสำหรับใครที่ต้องการใช้งานเว็บไซต์นะครับผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปเนาะคุณผู้ชมก็ไปทดลองใช้งานกันได้นะครับส่วนวันนี้นะครับผมก็ต้องขอตัวลาคุณผู้ชมทุกท่านไปก่อนนะครับสวัสดีครับ